ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร นายศรีศรีพุทธรินทร์นายอำเภอมหาชนะชัย ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีที่ชาวบ้านในตำบลฟ้าหยาดร้องเรียนว่าไม่ได้รับน้ำจากคลองชลประทาน ซึ่งทำให้ต้นข้าวของชาวนาขาดน้ำในช่วงที่ฝนทิ้งช่วง ซึ่งหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีดังกล่าว พบว่าประตูน้ำบ้านหัวเมือง ตำบลหัวเมือง ได้ถูกทุบทำลายผนังกั้นน้ำ ทำให้ระบบการจ่ายน้ำผ่านน้ำณคลองส่งน้ำที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลหัวเมืองกับตำบลฟ้าหยาดพังเสียหาย ทำให้น้ำไหลไปทางตำบลฟ้าหยาดได้น้อย จนเกิดปัญหาการขาดน้ำขึ้น เบื้องต้นนายอำเภอมหาชนะชัย ได้แจ้งให้แก่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 และหมู่ 14 ของตำบลหัวเมือง พร้อมทีมงานเร่งดำเนินการซ่อมแซม โดยใช้เงินส่วนตัวของนายอำเภอเป็นค่าจัดซื้อวัสดุเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วน และได้นัดผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม เพื่อวางแนวทางแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะยาวต่อไป วีรพล บุญเดช รายงาน